อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
เฮ้จ้าเอจะไม่ทันอยู่ดีวะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
ก็โอเคเอานะครับสวัสดีผมกล่าวผม newzkung กับเกม Super Five Nights at Freddy's นะครับผม part 3คืนที่3นะครับผมจะเป็นยังไงต่อนั้นก็มี <laughs> ชิคาทักทายเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราอุ่นใจว่าเกมนี้จะ รอคอยปริศนาให้เราได้แก้ไขกันต่อไปนะครับผมใช่เลย <laughs> ไม่รู้สินะโอเคมาตี 3กันต่อนะผมเที่ยงคืนตี 3ซิว่าเราจะรู้อะไรเพิ่มเติมจากเกมนี้กันบ้างนะครับผม มา ว่าไงจ้าเฟรดดี้จะพูดอะไรเหรอ นี่ก็นานพอแล้วนะ อ่าฮะ ผมก็อาจจะทิ้งช่วงแต่ตอนนี้เล่นหลายวันนะครับผมอาจจะทำให้ลืมปุ่มขออภัยนะอันนี้บอกไว้ล่วงหน้านะครับผมพอดีว่าไปเล่นเกมนี้จริงๆผมเล่นก่อน ไอ้ Custom Night ของ Sister Location นะครับผมแล้วพอเกมนั้นมาปั๊บผมก็ทิ้งเกมนี้ไปเลย เพิ่งกลับมาเล่นตอนที่เคลียร์ Custom Night ครบนะครับผม7 part นั่นแหละก็เกือบอาทิตย์มั้งที่ผมใช้เวลากับตรงนั้นน่ะก็เลยแทบไม่เล่นเกมนี้เลยนะผมก็อาจจะลืมปุ่มบ้างเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งก็ลืมบ้างขออภัยล่วงหน้านะครับผมโอเค I will take things into my hand now ถึงตาที่ฉันต้องจัดการแล้วนะเนี่ย ได้เวลาเธอเคลื่อนที่บ้างแล้วโอเคเฟดดี้ ดูที่เฟดดี้จะมี skill อะไรพิเศษบ้างหรือเปล่านะผมกับตัวละครอื่นเช่นตัวละครบอนนี่กระโดดสูงกว่าปกติตัวละครชิก้ามีการเก็บของโลกของพิเศษได้อะไรอย่างงี้นะผมกระโดดโอเคตัวเตี้ยนะ เตี้ยมาก โอเคคุยไม่ได้ว่ะ ไม่อยากคุยกับใคร <laughs> โอเค แล้วทำอะไรรอบนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ดนตรีครับผม รอบนี้ผมก็ทำอะไรบ้างเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ละแต่ตอนที่เขาได้แล้วก็คือ ถ้าเกิดจำไม่ผิดก็คือเข้าห้องครัวไปแล้วเจอ มาโนเนตใช่ไหมเจอพับเพนอะไรครับผมในห้องครัว ก็เลยได้รู้ว่าเป็นยามคนนั้นแน่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค กดขึ้นค้างปะ นั่นแหละปุ่มขออภัยที่จำไม่ได้นะครับผมทบทวนแป๊บหนึ่ง โอเคตรงนี้ห้องครัวนะ แล้วก็เราไปดูซิว่า เขาจะพูดอะไรเอาไม่ใช่ตรงนี้เหรอ <laughs> อีกไปอีกนิดนึงโอเคขออภัยห้องน้ำไม่น่ามีอะไรมั้งผมว่า ถ้าเดาจากสถานการณ์ก็น่าจะเป็นห้องครัวนะที่ผมต้องไปถามว่าต้องทำอะไรต่อไปกับพับเพชรหรือว่า golden freddy ทำนองนี้นะครับผมน่าจะใช่นะบอกหน่อยสิเจ้ามาโดเนตจ๋า ตรงนั้นมีตัว golden freddy ด้วยนะครับผม โอเคคุยได้ปะคุยไม่ได้ว่ะนั่นแสดงไม่ใช่ อันนี้ก็ปกติมันเข้าได้แล้วนะครับผม ตรงนี้เข้าแล้ว รู้สึกว่าไปหายามใช่ไหมแล้วก็ได้เห็นหน้ายามถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วโอเคคุยกับเฟรดดี้ได้คนในเฟรดดี้ได้แต่ว่า ไม่มีบทพูดนะครับผม เขาแล้วมันจบตรงไหนวะลืมอีกอุ้ยโอเควิญญาณทอยก็ลงไปมานี่เห็นนะผมเป็นปกติอยู่แล้วโอเคแล้วก็ขอเดินไปทางเส้นทางของเฟรดดี้กับชิก้าก่อนแล้วกันนะ แต่เอ๋มองมั่งดีกว่าโอเคมี story ตรงนี้นะครับผมถึงตาเรามองมั่งแล้ว เขาได้เปล่า ปิดใช่ไหมปิดอ๋อไม่ปิดไว้ delay วะ หลอกเหรอเฮ้เห็นเขาเปล่า ไม่ปิดไว้เฮ้ยทำไมไม่ปิดเอาปิด delay แล้วเธอจ๋าต้องมาอาปากหลอกอาปากน่ารักมากเลยอะ กราฟิกก็ทำมาน่ารักมากเนี่ยเกมนี้จริงๆ ไม่หลอนอะ เอาล่ะมันไม่ได้ผลนะเนี่ย ไม่ได้ผล ได้ผลยังไงกันแน่ พวกเราต้องร่วมมือกันนะเนี่ยสำหรับเรื่องนี้ร่วมมือกัน จะบอกว่าให้กด C แล้วก็เปลี่ยนตัวอะไรอย่างงี้ปะ ร่วมมือกันที่ว่ากด C เปลี่ยนตัวได้ โอเค ร่วมมือกันใช่ไหม เขาจะถูกบอกว่าไม่แน่ใจอ่ะ ขอดูก่อนนะมันได้กี่ตัวละครน่าจะได้หมดแหละ ก็ซ้ายสองฝั่งนะครับผมโอเค ฟ็อกซี่ออกมาได้แล้วนะครับผม วิ่งมาแล้วฟ็อกซี่เฮ้ ฟ็อกซี่มันไวผมชอบฟ็อกซี่อ่ะ ละครที่ไวมาก เอาลองสิผมจะลองพาไปหมดนะร่วมมือกันอย่างที่ว่ามาแล้วว้าวจะโอ้ยหลบ คือไม่รู้จะยังไงดีอยู่ดีปะ Reunite มันก็ต้องแบบเหมือนกับว่ากลับมารวมกลุ่มกันหรือไม่ก็ร่วมมือกันอ่ะเท่าที่ผมรู้นะ ก็ที่ผมคิดได้ก็อาจจะต้องไปประชุมเพลิงกัน <laughs> คืออยู่ด้วยกัน4คนที่บนเวทีแล้วก็คิดแผนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิ เอาจริงผมบอกตามตรงนั้นผมไม่ค่อยรู้ว่าคนทำอะไรบ้างอ่ะ <laughs> มันไม่บอกชัดเจนขนาดนั้นนะมันบอกให้ร่วมมือหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ว่าบอกกว้างๆอ่ะ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่า คุณทำไงต่อไปดีว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกัน story แบบกว้างมาก กล้องก็มองตามเลย <laughs> กล้องแบบรู้อ่ะไม่ใช่กล้องของในเกมจริงอ่ะ ทุกคนทำไงจ้าพวกนายบอกหน่อยสิ <laughs> พวกนายเราไม่รู้ โอเคเข้าไม่ได้นะครับผมแล้วก็คงต้องพาทุกคนมารวมตัวกันลองเข้าไปไว้ห้องนี้สิเผื่อเจออะไรพิเศษหรือเปล่าเอ้ารอบนี้ไม่เห็นตัวไว้ ไม้ม็อบข้างในนี้โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมไม่มีน้ำมานานแล้วผมไม่รู้ว่าตอนที่เห็นตัว น่าจะเป็นแค่บอนนี่ที่เห็นตัวกระต่ายเงากระต่ายปะน่าใช่นะ Shadow Bonnie อ่ะเพราะมันเป็นบอนนี่เหมือนกัน งั้นเราไปรวมตัวกันก่อนแล้วกันนะ <laughs> แล้วว่ากันอีกทีว่าทำไงดีนะผมรวมพลเรา อนุรักษ์ทั้ง4นะครับผม หรือต้องไปหา golden freddy หมดเลยวะไม่แน่ใจว่าไงพวกนาย <laughs> แล้วก็ทำอะไรต่อไปดีเราไม่รู้อ่ะ เอาสีเฉย <laughs> สีเฉยโอเคใจเย็นใจเย็น กด I ดูโอเคตอนนี้รู้สึกว่าตัวฟ็อกซี่ไม่มีอะไรในตัวนะผมขอดูก่อนแล้วกันนะว่าตัวละครแต่ละตัวมี item อะไรในตัวบ้าง กดออกไงมะ <laughs> กดไม่ค่อยเป็นเลย ตัวเฟดดี้มี item อะไรเอ่ยในตัว มีไมค์ใช่ไหมโอเคมีไมค์ โอเค ออกไงวะ <laughs> กดขึ้นโอเคกดขึ้นออก บอนนี่จะมีกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหมกีตาร์ไฟฟ้าโอเคชิก้ามีคัพเค้กนะเท่าที่จำได้ แต่ฟ็อกซี่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ตามหลักแล้วมัน ตัวละครที่บังคับให้เล่นก็คือตัว เฟดดี้ใช่ไหมงั้นแสดงว่าผมต้องใช้เฟดดี้ไปหาตัวละครบางอย่างถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะผมเชื่อว่าต้องมีตัวละครที่เป็น Shadow แอบอยู่ในสักแห่งหนึ่งที่เหมือนกับตัว Shadow เฟดดี้ นะเพราะว่าตอนนั้นคือบอนนี่เห็น Shadow บอนนี่ใน ห้อง ไมม็อบนะครับผมอะไรนะ บอกว่าผมต้องหาตัว Shadow ไม่ก็หาอะไรพิเศษพิเศษแถวนี้แหละ ขอเวลาสักครู่ด้วยกันนะ เพราะตอนนี้ไม่รู้จริง มันกว้างเกินอ่ะเนี่ย <laughs> มันให้เรากว้างเกิน โอเคลองใช้ไมค์เปิดประตูไม่น่าได้ มีไมค์จ้ะแน่ใจนะว่าใช้ไมค์เปิดประตูอ่ะแน่ใจ ไมโครโฟนนี่นะ ใช้เปิดประตูไม่ได้หรอกนะ โอเคนั่นแหละถูกละ พนันได้เลยว่าไมโครโฟนนี่ใช้เปิดประตูได้แน่ๆเลยอะไรอย่างงี้นะผมประชด ท<laughs> ำนองนั้น โอเคสรุปก็คือไม่ได้ต้องหาวิธีอื่นนะผมซึ่ง อ๋อวิธีไหนวะ โอเคคุยกับ golden freddy อ่าฮะ ว่าไงจ๊ะโกลเด้นจ๋า อ่าฮะ แล้วเธอก็รู้แล้วสินะว่าเขากลับมาแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมล่ะ เอาล่ะฉันสงสัยจังเลยว่าเธอจะช่วยพวกเราได้หรือไม่ช่วยเหรอ ช่วยอะไรเหรอ ยังไงเหรอ ได้โปรดเธอโกลเด้นจ๋า ช่วย warp เข้าไปในห้องหน่อยไม่ โกลเด้นไม่สนใจสิ่งใดนั่งตรงนี้ตลอดไป ได้โปรดเธอเธอก็แค่ ฉันบอกว่าไม่ บทไม่มา บทไม่มาเช่นกัน อะไรวะ ฉันจะคุยกับพระเพชรเรื่องนี้นะ บอกให้โกลเด้นช่วยแต่โกลเด้นก็ไม่ช่วย โกลเด้นไม่ใส่ใจทำไม โกลเด้นงอนเราเหรอทำไม Help me please พระเพชรจ๋า Help me ถ้าเกิดเราให้โกลเด้นช่วยก็คือให้โกลเด้น warp เข้าไปในห้องเลยอะไรอย่างงี้ปะแล้วทำการจัดการอาคนนั้นเลยอะไรอย่างงี้ปะได้ปะ เธอดูมีปัญหานะเนี่ยมีปัญหาอะไรงั้นหรอ ต้องมาอธิบายใช่ไหมเนี่ย ก็ เกี่ยวกับโกที่หมายถึงไมเคิลน่ะนี่ไงไมเคิล คือไมเคิลอ่ะชื่อไมเคิลคือชื่อที่ผมบอกตอน Custom Night part สุดท้ายนะครับผมว่าเป็นตัวละคร ที่เป็นเด็ก1 ใน 5 คนที่ตายไมเคิลเป็นชื่อจริงๆใน Five Nights at Freddy's Silver Eyes นะครับผมตัวละครที่มีอยู่จริงและเป็นตัวละครเด็กตัวหลักที่พูดถึงเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ตายแล้วแบบสำคัญที่สุดในเรื่องนะครับผมโอเค เขาปฏิเสธที่จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันจะพูดเลยอะถึงแม้ฉันจะมีเหตุผลที่ควรค่าพอที่จะให้เขาฟังก็ตามอะ มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกนายหรือเปล่าเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกนาย เวลาเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างนี้ก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้ปะ นับตั้งแต่วันที่พวกนายติดอยู่ในร่างกายที่เป็นหุ่นพวกเนี้ยนายก็เอาแต่โทษเขานะ ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ติดในร่างกายอย่างนี้ใช่ไหมอือฮึ เป็นเพราะว่าเป็นวันเกิดของเขาและเขาก็ชวนเธอมาที่ร้านเฟสแบร์วันเกิดไมเคิลเหรอ อ๋อคือไม่ใช่ลิชไม่ใช่วันเกิดลิชชี่ใช่ไหมแล้วนายคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกไงกันแน่หรอ ก่อนนะ ถูกทิ้งให้เหงาคนเดียวแถมกองความผิดทุกอย่างไปกับเขาด้วยเป็นวิญญาณที่น่าเศร้าเหลือเกินนะเนี่ยรู้เปล่า ฮะ ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นมาก่อนเลยนะ แล้วทำไม พระเพชรถึงบอกงี้แล้วพวกเราจะไม่มีสิทธิ์ขอโทษเลยงั้นเหรอ After all this time มันก็พูดของไอ้นั่นไม่ใช่เหรอไอ้ดัมเบิลดอร์ที่พูดกับสเนปอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เหรอเธอคิดแน่ๆเหรอว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเธอพูดแค่คำขอโทษง่ายๆแค่นี้ ฉันมีไอเดียดีๆนะ จัดการวันเกิดให้เขาดีไหมล่ะจัดการวันเกิดให้เขาแบบที่เขาไม่เคยมีมาก่อนอ่ะเขาจะได้ happy ขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไอเดียดีจ้ะ ฉันจะจัดการเรื่องเค้กและก็ของขวัญเองขณะที่เธอทำเรื่องอื่นแล้วกันนะ ไว้ใจได้ปะเนี่ยเค้กของขวัญ <laughs> ประเภท ได้เลย โอเคเราต้องจัดการปาร์ตี้วันเกิดให้ golden freddy นะผมเธอจะได้ happy ความสุข ดูตามสิไว้ใจได้กาไว้ใจได้จริงเหรอกะ ไปเลยเด็กน้อยแห่งค่ำคืน ไปช่วยพวกเขาแล้วก็จะได้ ออกไปสู่โลกกว้างได้ในอนาคตเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้ เป็นคำพูดที่แปลก โอ้ ตัวทอยอ๋อคือสั่งการตัวทอยเหรอวิญญาณทอยทั้งสี่ทั้ง แมงเกิลทอยบอนนี่ทอยชิก้าทอยเฟดดี้ในเวลาที่ยาวนานนี้เด็กน้อยในโลกสีเทาแห่งนี้ไปซะไปตามหาเค้กแล้วก็สักวันที่ปีสุดเท่าที่ทำได้กันดีกว่า สั่งได้เหรอเฮ้ยเท่อะพระเพชรเท่ โอ้เดี๋ยวโอ้ยบ้าเอ้ยเฮ้ยเกมดูดีอ่ะโอเคไม่ตกนะกลัวตกมากเลยอ้าตก เริ่มใหม่ปะ โอเคเริ่มใหม่นะ เฮ้ยมินิเกมน่า โดดสูงไปปะ มันตอนนี้มันโดดต่ำ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยต้องแบบโดดปลาย ไม่ได้เหรอต้องแบบ ปลายก่อนนั้นเหรอ โอเคปลายสุดๆนะผมปลายสุดๆเลยปลายขอบ ลูกโป่งโอ้มันกดไกลเลย ต้องนะ โอเคมันปลายได้มากๆปลายสุดๆได้นะครับผมปลายกว่านี้อีก ปลายกว่านี้อีกโอ้โหปลายกว่านี้ได้อีกโอเคขอลองอันนี้ก่อนนะอ๋อมันปลายแบบปลายมากๆเลยก็ได้ นี่ครับผมนี่ครับผมสังเกตนะ เนี่ยโอ้โหโอเคเข้าใจละรู้แล้วตำแหน่งก็คือมันจะปลายสุดขอบ ตายยาวโอเคการหาเค้กไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผม ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายธรรมดานะโคตรยากเลยบ้าเอ้ย ดีไซน์ด่านมาได้แบบ ลำบากคนโดดไม่ได้ มันโดดไม่ได้ โดดไม่ถึงโดดไม่ถึงไม่ไปไม่ต่อไม่ได้ โดดไม่ถึงมึงไม่เห็นเราโดดไม่ถึงเนี่ย control อ๋อ control คือวิ่งไอ้บ้า ผมก็เพิ่งรู้ control คือตั้งแต่เล่นมาเพิ่งรู้ว่า control คือวิ่งนะ อีบ้าเฮ้ยอีบ้าไอ้บ้าอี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 บ้าโอ้ง่ายเลยง่ายเลยแม่เจ้าง่ายคนละเรื่องเลยเนี่ย control คือวิ่งโอเค โอเคได้เวลาเล่นดนตรีโอ้ เล่นดนตรีตามโน้ตด้วย จะ advance ขนาดนั้นในเกมนี้ดันละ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 เอาปาร์ตี้จัดปาร์ตี้กันดีกว่าแบบเล่นดนตรีกันดีกว่าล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 าโอ้แม่เจ้าโอเค control คือวิ่งนะผมเพิ่งรู้ไม่น่าเรา แต่ด่านที่ผ่านมานี่เราเดินช้าเพราะเรากด control นี่เอง โอ้ my god โอ้แล้วมันข้าวเส้นเหลือเกินผ่านไหมผ่านนะ happy ยัง วัตเตอร์เอาไปไหนเอา control วิ่งเอาเค้กอะหนุ่มเค้กอ๋อโดเค้กอะไรนี้มาโดถาดโดจานรอง โอเควางคัพเค้กโอ้เกมนี้มันน่ารักจริงๆเลยอ่ะโอเคนี่ได้ปะอันนี้ไม่เอาหรอ แขกคัพเค้กทุกคนนะกินคัพเค้กด้วยกันไหมกินคนเดียวก็เหงานะเดี๋ยวมากินด้วยกันเปล่า โอเคเดี๋ยวไปกินข้างบนคนคนหนึ่งไหมล่ะเหงาปะเนี่ยว้าวขอบคุณมากที่ให้ขนมมา โอเคสวัสดีจ้าขอต่อตัวหน่อยนะ <laughs> control วิ่งได้นี่สบายเลยอ่ะโอ้ออกแล้วเหรอทำไมมันออกง่ายจังเลย <laughs> ว่าขอบคุณที่อุตส่าห์เพิ่งบอกตอนนี้ว่า control วิ่งได้ <laughs> เพิ่งรู้ โอเคอะไร what the อะไรเนี่ย what the นี่ให้เราโดนมะห้ามโดนเหรอโดนไม่โดนเนี่ยไม่โดนนะดูน่ากลัวกันไปไม่โดนแล้วกันนะ ใครลองลอยลงไปนะผมเหมือนมินิเกมบางอย่างอะผมคุ้นๆนะเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อเฮ้ยดีไซน์เกมมาบอกเลยว่าเกมนี้ดีไซน์ได้สุดยอดมากนะผม ไม่ผิดหวังที่ผมมาเล่นเกมนี้มัน น่าตื่นเต้นมากโอ้ย Purple Guy จ้ะหน้า Purple หน้าม่วงๆจ้ะเจนนะ เอ้ยลงไปโอเคอ๋อลงอ๋อกดลงได้ลงได้ลงรัวๆก็ได้แวบใจเย็นๆลงไปเดี๋ยวมือจะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันมึนหัวโอเคทะลุแมปไปเรียบร้อยรอดแดงโอ้โหมืดโอ้ ว่าไงเด็กดอกเป็นไรเหรอจ้าเด็กดอกจ้าเศร้าทำไมได้ของขนมแล้วไปแล้วนะ เกมมี story มาจัดงานปาร์ตี้กันดีกว่า โอเคเราได้แผ่นรองจานเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฟดดี้ก็จะหาได้พยายามเป็นชาติเลยนะครับผมตามด้วยเค้กวันเกิดนะผมถาดเค้กครีมตัวครีม ตามด้วยจะเป็นเทียนนะครับผมเทียนของ ทอยชิก้าโอเคเสร็จอ๋อเป็นขั้นอีกชั้นหนึ่งสุดท้ายได้เทียนแต่งหน้าเค้กข้างบนนะครับผมเฮ้ยไฮโซอ่ะไม่ได้ทำเองครับผมสั่งการวิญญาณไปได้อ่ะ สมบูรณ์แบบมากทุกอย่างตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วพวกเราจะได้เริ่มแต่งงานปาร์ตี้กันดีกว่านะอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคโอ้ยเอามากันพร้อมนะพร้อมตา จะเอ๋ พวกเต็มมาใหญ่เธอนะเรานะ มาลุกขึ้นมาแล้วมาดู เดี๋ยวโปรดตามพวกเรามาได้ไหมเนี่ยเธอ ไม่ บทไม่มาเว้ย เงียบเงียบ อ่ะ วาร์ปเฉยอ้าวนี่อ๋อ อยู่ตรงนี้ปะ อยู่ไหนวาร์ปโหวาร์ปเลย โอ้ยไฮโซจริง ต้องมีแสงสว่างปิดบังหน้าจอก่อนด้วย happy ยัง happy ไหมเธอ ดีกันนะเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยกัน โอ้ยฟ็อกซี่เร็วเหลือเกินอิจฉาเขาเลยฟ็อกซี่มากเนี่ย มีร้องเพลงนะ Happy birthday to you Michael Happy birthday to you Michael Happy birthday Happy birthday ทุกคนลองตามนะผมทุกคนที่ดูอยู่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you โอเคสุขสันต์วันเกิดนะไมเคิลมีความสุขมากๆนะขอให้กลับไปเป็นคนได้ในเร็วนี้แล้วก็สุขสุขติได้เร็วๆนี้นะทุกๆคนเลยสาธุนะครับผมโอเคปาร์ตี้หลักสำหรับฉันเนี่ยนะแต่ว่า <laughs> น่ารักว่ะเกมนี้ชอบอ่ะ ฉันพวกเราผิดเองนะที่โทษเธอต่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แล้วพวกเราก็อยากจะ ขอโทษอย่างจริงๆจังๆอ่ะนะ เราจะเป็นเพื่อนกันอีกครั้งได้ไหมเนี่ย ชิก้าไม่พูดอะไรหน่อยนะชิก้าบอกพาเป็นคนพามาแล้วไม่เป็นไรไม่พูดอ่ะ โอ้ โอเคแซวผมคิดถูกแล้วคนนี้คือ ไมเคิล คนที่เดินผ่านเรามาคือตัวบอนนี่เสียตอนแรกสุดที่ชื่อลิชี่ปะ โอเคขอบคุณมากนะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะเกมนี้เจ๋งอ่ะ คนนี้จะกลับไปที่เวทีได้แล้วนะตอนนี้มันใกล้6 โมงเช้าแล้วอ่ะ อ่าฮะ จนกว่าถึงวันพรุ่งนี้ <laughs> เจอกันแบบพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค ในเกมนี้ชอบอ่ะ <laughs> ติดใจแล้วครับผม โอเคก็สำหรับ part นี้ก็จบแค่นี้นะครับผมจะสั้นๆเป็น part ๆไปนะครับผม ก็เล่นมาละคืนนะครับผมสำหรับเกม Five Nights at Freddy's Super Five Nights at Freddy's นะครับผมจะมีอะไรต่อก็คงไว้คราวหน้านะครับโอเคป่ะ โอ้ย สวัสดี ทักทายเลยกันนะ ก่อนจากเพราะ part นี้น่าจะสั้นนะครับผม ถึงเวลาแล้วล่ะหลังจากเวลาทั้งหมดที่ผ่านมาหลายๆปีเนี้ย ฮะถึงเวลานี้คือพร้อมจะบุกทั้ง 5-6 ตัวนะ ที่เธอบอกกี่ครั้งแล้วว่าพร้อม <laughs> ที่จะลุยกันแล้วเนี่ย <laughs> บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย แต่รู้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าถึงเมื่อกันแน่นะที่ น่าจะถึงช่วงนี้น่าจะเป็นไปได้อะพวกเราพร้อมที่จะลุยคืนนี้ด้วยแหละนะ อ่าฮะ โอเคฟ็อกซี่มาด้วยเตรียมพร้อมลุยนะครับผม ฉันพร้อมแล้วล่ะสาวๆย่า มันจะไม่ใช่สาวๆเป็นคนละคำ <laughs> ขออภัยนะแปลผิด ช่างเถอะโทษทีฉันตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะสำหรับวันนี้ <laughs> อ่าฮะ โหมันแดงโหว้าวมาได้ด้วย ภาพลวงตาก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหไฮโซจริงแต่ละคน ฉันก็พร้อมเหมือนกันละเพื่อน มาเป็นแก๊ง ไปตัวโทโยแก๊งทั้ง6ตัวนะครับผมสมบูรณ์แบบมากเราเต็มพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ ฉันจะไปรอเธอข้างหน้าที่ออฟฟิศแล้วกันนะ โอเค นำขบวนไปก่อนนะผมรอที่ฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วบอนนี่ก็ไปฝั่งขวาถึงนะเนี่ยโอเคไปกันเถอะเพื่อนของเพื่อน ไอรับทราบโอเคแสดงว่าเราเล่นเป็นเฟดดี้คุมตัวละครนี้สินะที่เหลือไปตามทางของตัวเอง นะผมโอเคก็เดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อกันใหม่กับการหลอกหลอนเรายามนะผม ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปได้ Five Nights at Freddy's นะผมเกม Super Five Nights at Freddy's นี้โอเคปะ นะครับ อุ้ยมีสาวหลอกเราเว้ยเอาละเอาละเอาละโอเคทีนี้ทำเข้าไปแล้วบ๊ายบาย